สวัสดีครับตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่จุดกางเต็นท์ Cherry's HUB กาญจนบุรีนั่นเองนี่นะฮะอันนี้จะเป็นโซนริมน้ำนะ เดี๋ยวให้ชมโซนริมน้ำก่อนแล้วกัน นะอันนี้เป็นด้านบนนะฮะด้านล่างก็สามารถกางได้เหมือนกันนะฮะในช่วงที่น้ำมันลงนะ นี่นะมีเรือมีพายคายักเดี๋ยวลงไปดูกัน นี่ด้านล่างกลัวว่าเดี๋ยวลงมาเป็นดินนะลงเป็นพื้นปูนนะฮะโอเคเลยนี่แล้วก็สามารถที่มากางริมน้ำกันแบบนี้ได้เลยนะฮะ นี่แล้วก็มาพายเรือคายักกันได้ด้วยนะครับ นี่ฮะบรรยากาศดีสุดๆนะฮะกางเต็นท์ริมน้ำไปเลยนะฮะแต่ต้องดูช่วงน้ำขึ้นน้ำลงนะฮะเดี๋ยวเขาก็คงแจ้งแหละ นี่เป็นไง นะแต่ก็โซนนี้จะเป็นหินนะฮะ นะครับช่วงเป็นดินก็ได้ นี่ก็กางด้านตรงนี้นะฮะแต่ว่ามีไม่มากนะฮะ นี่ที่นี่เขา ชอบหินนั่นเอง เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนหินจะเยอะแยะมากมายนะฮะ นี่นะฮะ เป็นลำน้ำในกาญจนบุรีซึ่ง น่าเล่นมากนะฮะบรรยากาศตอนนี้กำลังโอเคเลย นี่ชมวิวด้านบนนะฮะ นะครับโซนนี้ก็คือเอา คาแคมป์เข้ามาได้นั่นเองนะฮะนี่ครับที่นี่เขาชอบหินมากนะ ก็มาสามารถมีพื้นที่ให้นั่งเยอะเลยนะดีเลย นี่นะฮะ หรือว่าเราสามารถที่ไปกางด้านในก็เป็นพื้นเรียบๆนี่เลยนะใครชอบแบบว่า พื้นเรียบๆนะฮะหญ้าแน่นๆสวยๆเขียวๆนี่ก็เหมาะเลยทีเดียว นะครับแล้วก็มีพื้นที่กว้างนะฮะ สำหรับแบบเต็นท์แบบ ใช้พื้นที่เยอะอะไรเงี้ยก็เหมาะมากเลยนะฮะนี่ นะฮะแล้วก็ที่นี่จุดเด่นคือ จะร่มทั้งวัน แต่ตอนนี้คือ <laughs> มันมีเมฆด้วยนะ เพราะว่ามีต้นไม้เยอะนั่นเองนะฮะที่นี่นะครับก็ปกคลุมนะฮะสบายนั่งได้ทั้งวันเลยทีเดียว นะครับเนี่ยเราไปโซนด้านในก็ยังได้อีกนะฮะ อยู่ใกล้กับตรงบ้านนะฮะ นี่ก็จะมีห้องน้ำฝั่งนี้ นี่น่าจะเพิ่งมานะ ครับแล้วก็คาแคมป์ก็สามารถเอารถเข้ามาได้นั่นเองนะฮะ นี่ อันนี้เป็นโซนแรกนะโซนที่สองจาก ริมน้ำ เห็นไหมฮะอันนี้พื้นเรียบๆเขียวๆก็ กางสบายนะฮะเต็นท์ใหญ่ก็สามารถกางสะดวกเลยทีเดียวนี่ตอนนี้นะฮะ อันนี้ก็เริ่มเขาเรียก นิยมนะฮะ กางเต็นท์ที่มันเป็นหลายๆห้องนะฮะ นี่เลยแล้วก็มีพื้นที่เยอะก็สบายกันไปเลย นี่ฮะนี่เป็นโซนหินหน่อย ถ้าใครแบบ เอาเตียงนิ่มๆมาอยู่แล้วนะเนี่ยสามารถกางบริเวณนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็ เขาเรียกตัดกับหินสวยงามเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน นี่ชมนะมันช่างเข้ากับสีของหินมากเลยนะฮะแล้วดูกลมกลืน เหมือนเราอยู่ประเทศญี่ปุ่นอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะฮะ สวยงามเลยนะครับนะหรือบอกอย่างนี้ก็เริ่มนิยมที่จะใช้แบบเต็นท์หลายๆห้องนะสามารถนั่งข้างในได้เลยไม่ต้องกางทับออกไปอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าจะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะนี่ฮะ ก็มีหลาย ยี่ห้ออยู่ อันนี้บังเอิญนะตอนแรกผมนึกว่าเขามาเป็นแบบ กิจกรรมอะไรแบบเต็นท์แบบทรงแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่นะฮะ นะตอนนี้กำลังได้รับความนิยม นี่เดี๋ยวตัวไปดูตัว black ดู black นี่นะฮะนี่นะเต็นท์สีดำสวยงามเลยทีเดียวเดียวดีดำนะฮะ นี่ก็กำลังฮิต นะครับนี่ ให้ชมกัน นะอันนี้เป็นโซนหินนะ แต่โซนนี้ก็ ต้องมีเตียงหน่อยนะ <laughs> ไม่มีก็อาจจะแข็งนิดนึง ให้ชมที่นี่ก็มีปลั๊กพ่วงด้วยนะ บางคนก็ถ้า โซนที่รถเข้าไม่ได้ก็จอดด้านนอกนะแล้วเข็นเข้าไปเขามีรถเข็นให้นะฮะ แล้วก็มีโซนด้านหน้าผมโซนด้านหน้าเลยอันนั้นแบบใหม่เอี่ยมๆนะฮะ ก็เรียบๆเลย ผมกลางตรงนี้เลยนะฮะนี่เป็นโซนต้นไม้เพลิงนะฮะ ตอนนั้นมันมีแดดยังดูเป็นเพลิงตอนนี้เริ่มไม่มีแดด นะครับก็เป็นเต็นท์2ห้องเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเป็นฉบับเล็ก <laughs> ฉบับเล็กนะฮะเตี้ยๆเลย นะฮะเป็นของ Forecast นั่นเองนะฮะ Tech 100 Tech 900นั่นเองนะฮะ นี่ก็กลางบริเวณนี้นี่ฮะ ช่วงนี้ก็น่าตรงนี้น่าจะเงียบๆอะไรเงี้ย นะครับสบายๆกันไป นะครับแล้วก็อยู่ใกล้ห้องน้ำด้วยนั่นเองนะฮะสะดวกเลย สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยอยากให้มาดูห้องน้ำนะฮะนี่ดูนะฮะ เป็นกระจกสวยงาม นะครับใสแล้วก็มีเยอะด้วย นี่ไงโอ้สวยเลยทีเดียว นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูว่าเป็นยังไงนะ นี่ให้ชมนะห้องน้ำถือว่าค่อนข้างสะอาดมากๆเลยนะฮะ แล้วก็สวยงามด้วยถ้าใครแบบว่า ชอบแบบสถานที่ที่ห้องน้ำมันสะอาดสะอาดก็โอเคเลย นะครับนี่มีฝักบัวด้วยนั่นเองนะฮะ นี่ด้านหน้าก็เป็นลานจอดรถนะฮะ ซึ่งก็ยังมีพื้นที่อีกเยอะเลยแล้วข้างในก็สามารถไปจอดได้นั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับใครที่จะมากางเต็นท์กาญจนบุรีนะฮะใกล้เมืองมากๆนะฮะใกล้ๆต้นก้ามปูยักษ์ ใกล้มากๆห่างจากนี้ประมาณ3 โลหรือไงประมาณเนี้ยนะฮะ แล้วก็ชอบเนี่ย พื้นที่เรียบๆนะ เพราะว่าเหมาะเลยนะฮะแล้วเขาก็เนี่ยจัดเป็นเหมือนแบบ เป็นกลมๆ <laughs> น่าจะเป็นแบบสไตล์ที่พี่เขาชอบนะฮะชอบหินนั่นเอง มองไปตรงไหนก็จะเจอหินเต็มหมดเลยนะฮะแล้วก็เนี่ยพื้นที่เรียบๆนะฮะสามารถกางได้ แบบ เขาเรียกอะไรสามารถกางได้เยอะๆนะครับก็โอเคเลยนะก็จะมีโซนหินและก็โซนริมน้ำนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้ครับผม นี่ผมนะฮะกางอยู่บน ต้นไม้เพลิงซึ่ง พอมันไม่มีแดดแล้วมันดูไม่ค่อยเพลิงเลย